สมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือสมเด็จพระสรรเพชญที่สอง ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ สิบแปด แห่งอาณาจักรอยุธยา พระราชสมภพเมื่อพุทธศักราช สองพันเก้าสิบแปด บางแห่งว่า พศ สองพันหนึ่งร้อยเอ็ด ที่พระราชวังจันทร์ เมืองพิษณุโลก เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชและพระวิสุทธิกษัตริย์ พระราชธิดาของสมเด็จพระศรีสุริโยไทย และสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ช่วงวัยเยาว์และการเป็นองค์ประกัน ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง พระนเรศวรได้ถูกส่งไปเป็นองค์ประกันอยู่ที่หงสาวดี ในรัชสมัยของพระเจ้าบุเรงนองแห่งราชวงศ์ตองอู เพื่อเป็นหลักประกันว่าอยุธยาจะยอมขึ้นต่อพม่า ระหว่างที่ประทับอยู่ที่หงสาวดี พระองค์ทรงได้รับการศึกษาและฝึกฝนวิชาการทหาร รวมถึงศิลปศาสตร์ จนมีความเชี่ยวชาญเป็นอย่างดี การประกาศอิสรภาพ ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด พระนเรศวรได้ประกาศอิสรภาพ ณ เมืองแคลง ไม่ขึ้นต่อพม่าอีกต่อไป เหตุการณ์นี้ถือเป็นการเริ่มต้นยุคสมัยแห่งการกอบกู้เอกราชของชาติไทย หลังจากนั้น พระองค์ได้ทรงทำสงครามขับไล่กองทัพพม่าหลายครั้ง จนสามารถรวบรวมแผ่นดินไทยให้เป็นปึกแผ่นได้อีกครั้ง สงครามยุทธหัตถีเป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ไทย เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ณ ทุ่งหนองสาหร่าย ระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระมหาอุปราชาแห่งพม่า สาเหตุของสงคราม การประกาศอิสรภาพ หลังจากสมเด็จพระนเรศวรทรงประกาศอิสรภาพ ณ เมืองแคลง พม่าไม่ยอมรับ และพยายามยกทัพมาตีอยุธยาหลายครั้ง เพื่อบังคับให้อยุธยากลับมาเป็นเมืองขึ้นอีกครั้ง การขยายอำนาจ พระเจ้านันทบุเรงทรงต้องการขยายอำนาจของพม่าให้ครอบคลุมอาณาจักรอยุธยา จึงส่งพระมหาอุปราชายกทัพใหญ่มาตีอยุธยา เหตุการณ์สำคัญในสงคราม การวางแผน สมเด็จพระนเรศวรทรงวางแผนล่อกองทัพพม่าเข้ามาในพื้นที่ที่ได้เปรียบคือบริเวณทุ่งหนองสาหร่าย ซึ่งเป็นที่ราบกว้าง เหมาะแก่การเคลื่อนไหวของกองทัพ การยุทธหัตถี ในระหว่างการรบ สมเด็จพระนเรศวรทรงช้างศึกนามว่า เจ้าพระยาชัยยานุภาพ เข้าต่อสู้กับพระมหาอุปราชาที่ทรงช้างศึกนามว่า พระสิหะแบบตัวต่อตัว ด้วยพระแสงของง้าว จนพระมหาอุปราชาเสียชีวิตบนคอช้าง ชัยชนะของอยุธยา การสิ้นพระชนม์ของพระมหาอุปราชา ทำให้กองทัพพม่าเสียขวัญและแตกพ่าย สมเด็จพระนเรศวรทรงได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาด ผลของสงคราม อยุธยารักษาเอกราช สงครามยุทธหัตถีเป็นการยืนยันอิสรภาพของอยุธยา และทำให้พม่าไม่กล้ายกทัพมาตีอยุธยาอีกเป็นเวลานาน ความเข้มแข็งของอยุธยา ชัยชนะในสงครามครั้งนี้ ทำให้อยุธยาแข็งแกร่งขึ้น และมีบทบาทสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ วีรกรรมของพระนเรศวร สงครามยุทธหัตถี ทำให้สมเด็จพระนเรศวรทรงเป็นวีรบุรุษของชาติไทย และเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ ความเสียสละ และความรักชาติพระราชกรณียกิจที่สำคัญ ด้านการเมืองการปกครอง ทรงประกาศอิสรภาพ กอบกู้เอกราช ขยายอาณาเขต ปฏิรูปการปกครอง และสร้างความสัมพันธ์กับต่างประเทศ ด้านการทหารทรงเป็นนักรบผู้กล้าหาญ มีพระปรีชาสามารถในการวางแผนยุทธศาสตร์ นำทัพไทยไปสู่ชัยชนะในสงครามหลายครั้ง เช่น สงครามยุทธหัตถี ด้านเศรษฐกิจ ทรงส่งเสริมการค้ากับต่างประเทศ พัฒนาการเกษตร และสร้างความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ ด้านสังคมและวัฒนธรรม ทรงส่งเสริมพระพุทธศาสนา ศิลปวัฒนธรรม และการศึกษา การเสด็จสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จสวรรคตในปี พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ระหว่างการยกทัพไปตีเมืองหาง พระบรมศพถูกอัญเชิญกลับมายังกรุงศรีอยุธยา และได้รับการถวายพระเพลิงพระบรมศพอย่างสมพระเกียรติ พระเกียรติคุณ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของไทย พระองค์ทรงมีคุณูปการต่อประเทศชาติอย่างใหญ่หลวง ทั้งในการกอบกู้เอกราช สร้างความเจริญรุ่งเรือง และปกป้องประเทศชาติ พระเกียรติคุณของพระองค์ได้รับการยกย่องสรรเสริญจากคนไทยทุกยุคทุกสมัย และได้รับการจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยอย่างภาคภูมิใจ ก็จบกันไปนะครับสำหรับพระราชประวัติของพระนเรศวรมหาราชกษัตริย์ผู้มีพระปรีชาสามารถของไทยสมัยอยุธยา ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ พบกันใหม่เรื่องอะไรโปรดติดตามวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ